ตามที่เราคุยกันมาตลอดคือวิทยาว่าของเราเนี่ย เราไม่รู้หรอกแต่เราไม่มีสิทธิ์ทำตลาดหุ้นขึ้นคนทำหุ้นขึ้นคือต่างชาติหรือกองทุนรวมแต่กองทุนรวมเนี่ยยังไง
อ่า อ่า คือตราบใดที่ต่างชาติไม่ซื้อเนี่ย
มันไม่ขึ้น
พี่นิพนธ์ ฟันธงเลยนะ
ไม่ให้เลย เพราะฉะนั้นถ้าไม่ดูนี่ก็ต้องเดินดูกุมภาเงินจะเข้าไหมถ้าไม่เข้าก็ไปดูพฤษภาจะเข้าไหม
อ่า เออ เออเพราะพี่นิพนธ์เคยบอกว่าถ้ามีโอกาสจะเข้าคือกุมภากับพฤษภา
เขาเลือกไปเรื่อยๆ กุมภาพฤษภาสิงหาพฤศจิกา
และถ้าต่างชาติไม่ซื้อนี่คือไม่ขึ้นเพราะอะไรถึงกุมภาพฤษภา
เขาจะขึ้นแบบ เขาจะปรับพอร์ตทุก3
ย้ำอีกที
เดือนนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
การปรับพอร์ตของกองทุนนะครับคือเงินที่มาบ้านเราในซื้อหุ้นบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นกองทุนนะฮะ
ครับ
กองทุนเป็นเขาเรียกสถาบันจะเป็นกองทุนเข้ามานะฮะพวกนี้เขาจะมีการปรับพอร์ตนะฮะการปรับพอร์ตไม่ถึงว่าเอาตัวไหนเข้าเอาตัวไหนออกเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในประเทศไหนอะไรเงี้ยเขาจะทำทุกๆ3
เออ อืม อืม
เดือนนะครับ ทุกๆ3 เดือนหลังจากที่ประกาศผลการดำเนินงานแต่ละไตรมาสนึกออกไหมฮะ
ครับ เออ
พอไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันจะประกาศจบก็คือเดือนมกราใช่ไหมคือไตรมาส 4แต่ไตรมาสหนึ่งก็จะประกาศจบเดือนเมษาเพราะนั้นพฤษภาเขาจะปรับพอร์ตนะครับ
ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นน่ะพอประกาศผลงานจบปุ๊บเขาก็จะมีการแล้วนะครับประมาณสักกลางเดือนนะกลางเดือนอย่างไตรมาสหนึ่งกับกลางเดือนเมษาใช่ไหมครับ จบมีนาใช่ไหมครับเมษากลางเดือนพฤษภาก็จะเริ่มปรับพอร์ตแล้วว่า
ครับ เออ
เดือนพฤษภาเนี่ยเขาจะหุ้นอะไรเข้าเอาอะไรออกหรือจะลดน้ำหนักการลงทุนใน
อืม
sector ไหนหุ้นตัวไหนหรือประเทศไหนนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเงินที่เข้ามาเป็นระลอกระลอกนะครับคราวนี้ถ้ากองใหญ่เนี่ยเขาให้น้ำหนักทางบวกกับประเทศไหนเนี่ยมันจะมีพวก
อืม
active fund เนี่ยก็จะเข้ามาลุยนอกไหมครับ เพราะว่าตัว long term fund ก็เพิ่มน้ำหนักนะฮะก็จะเป็นภาพแบบนี้นะฮะเนื่องจากว่าตลาดหุ้นเราอะไม่เคยขึ้นนะครับคือตลาดเราที่มันใหญ่ขึ้นมาเป็นแคป17
ครับ อืม
ล้านล้านเนี่ย
อืม
มันไม่เคยขึ้นเพราะว่าคนไทยทำขึ้นอย่างนี้ดีกว่านะฮะ
อ่าใช่ส่วนใหญ่ขึ้นแรงๆก็ฝรั่งอ่ะ
หรือกองทุนบ้านเราก็ กองทุนก็ทำขึ้นไม่ได้เพราะกองทุนบ้านเราส่วนใหญ่เนี่ยก็ปรับเป็นกองทุนไปลงทุนในต่างประเทศซะส่วนใหญ่ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีเงินเนี่ยมันไหลเข้าไปสู่นะฮะ ในตลาดหุ้นที่เป็นขาขึ้น มากกว่านะฮะ
อืม
วันนี้จะเห็นว่าญี่ปุ่นก็ทำ all time high อีกแล้ว นะฮะ
อืม
ในยุโรปก็ขึ้นอยู่นะครับคราวนี้ตลาดหุ้นอย่างบ้านเราเนี่ยมันไม่ขึ้นนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหุ้นที่เป็นขาลงอ่ะมันต้องมีการเก็บหุ้นอีกอะไรอีกอะไร แล้วก็ต้องมีปัจจัยสำคัญนะที่จะ เปลี่ยนแปลง โครงสร้างเหมือนเราเจอแก๊สธรรมชาติในปี24ใช่ไหมครับ ตลาดหุ้นเราก็จะเริ่มขึ้นมาได้ในปี30นะมันเริ่มมาตั้งแต่ตรงนั้นนะเพราะมันเห็นแล้วไงว่ามันมีทรัพยากร
อืม
เกิดขึ้นแต่วันนี้มันยังไม่เห็นว่าบ้านเราเนี่ยจะพลิกโฉมนะครับจะมี
อืม
GDP โตได้จากเรื่องอะไรที่เด่นชัด
อืม
ครับเนื่องจากการบริหารจัดการของรัฐบาลที่เข้ามาก็คือการลงทุนภาครัฐนะการลงทุนภาครัฐนะครับ
อืม อืม
ก็ การทุนภาครัฐก็ใช้วิธีการของงบประมาณขาดดุลมา 17 ปีละนะฮะ
ครับ
หมายถึงว่าภาษีก็เก็บไม่ได้ธุรกิจก็เริ่มชะลอตัวลงนะฮะเพราะฉะนั้นในภาพใหญ่ๆของบ้านเราเนี่ยอย่าลืมว่าตลาดหุ้นเรา
อืม
17 ล้านล้านเนี่ยมันเป็นแถบขนาดใหญ่นะครับมันต้องอาศัยการลงทุนแบบไม่ใช่การปั่นหุ้นละนะเพราะมันใหญ่มาก
ครับ
มันต้องเห็นแนวโน้มของ GDP ของประเทศที่เติบโตที่ดีด้วยธุรกิจที่ยั่งยืนหรือเป็นธุรกิจที่มีอนาคตซึ่งบ้านเราไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ต่างชาติจะเข้ามามีอย่างเดียวนะครับ
อืม
ก็คือหุ้นที่เราพูดถึงในหุ้นเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันอิ่มตัวแล้วมันจบรอบใหญ่หรือมันเกิดฟองสบู่
ครับ อืม
ครับตรงนั้นแหละมันถึงจะเงินที่มันบางส่วนมันต้องหนีนะฮะ มันถึงจะกลับมาที่บ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นพี่ยังมองไม่เห็นอนาคต
ครับ
ของตลาดหุ้นไทยในแง่ที่จะเป็นขาขึ้น
อ่าถ้าฝรั่งไม่ซื้อ
โดยมีพื้นฐาน support หมายถึงว่ามีพื้นฐาน support ด้วยขึ้นไปอ่ะสมมติว่าขึ้นไป
อืม
1,700 1,800 PE ก็18อ่ะ นึกออกไหมฮะ
เออเออ
ไม่ใช่ว่าขึ้นไป 1,700 1,800 แล้วก็ PE อยู่ที่ 25 30แต่เนี้ยไม่ใช่
เออ
ฮะ
ครับ
เหมือนกับ PE ของเซ็ตเนี่ยนะครับ เราอยู่ที่18ตั้งแต่เซ็ต 1,700 นะฮะเซ็ตลง 1,400 PE ก็18
อืม
ราคาลงแล้วเนี่ยปรากฏว่า PE ก็ยังไม่ลงนะแสดงว่าเราไม่มีการเติบโต
ก็แปลว่ากำไรมันไม่เพิ่มขึ้น
มันไม่เพิ่มขึ้นอันนั้นก็คือโดยหลักการเลยเพราะฉะนั้นพี่ยังมองไม่เห็นว่าตลาดหุ้นไทยจะขึ้นไปได้โดยหลักของการลงทุนได้ยังไงเพราะฉะนั้นในตลาดหุ้นมันก็จะสลับตัวขึ้นสลับตัวลงไปโดยที่ไม่ได้มีทิศทางที่แน่นอน
อืม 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 แปลว่าถ้าพี่บอกว่ารอกุมภาแล้วสังเกตฝรั่งแปลว่าในเดือนมกราคมเนี่ยอ่ะตอนเนี้ยไม่ขึ้นแน่ๆแต่คำถามคือมันจะลงเยอะไหม
ขายด้วย มันจะไม่ลงเพราะว่าต่างชาติก็ไม่มีหุ้นขายฮะ
อ๋อลงก็ไม่ลงใช่ไหมลงก็ไม่ลง
ไม่ลงฮะลงก็ลงแค่ 1,400 1,430อะไรก็แล้วแต่จะเล่นเกมกันไป
อ๋อ อ่าอาจจะเหลือแค่ 1,400อะไรเงี้ย
แล้วก็ ดันจุดดันกลับขึ้นมาอีกอยู่แค่นี้
ครับเออเออ
เพราะต่างชาติก็ไม่มีหุ้นจะมาขายไงเพราะเขาซื้อมา 200,000 ล้านเนี่ยก็คาดว่าขายก็หมดแล้วล่ะนะฮะประมาณนั้นเนี่ย
ครับ อืม
แล้วเราเองก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่เราจะขายหุ้นให้มันลงไป นะครับ
อืม
เพราะว่าคนไทยทั้ง3กลุ่มไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมนะฮะเดี๋ยวจะมีเขตหนึ่งอาจจะมีสิทธิ์ลงกองทุนรวมรายย่อยหรือพอร์ตโบรกเกอร์ถือหุ้นอยู่เนี่ยคือคนไทยติดหุ้นอยู่
ครับ
805,000 ล้านคือคนไทยเป็นฝั่งซื้อ3เจ้าเนี่ย 805,000 ล้าน ตั้งแต่เซ็ต
ครับ
1,850 ลงมาถึงตรงนี้นะฮะ
อืม
ส่วนต่างชาติเป็นฝ่ายขายอยู่เจ้าเดียวนะอันนี้ก็เป็น record ที่บอกให้เห็นว่า
ครับ
เราก็ไม่รู้จะขายหุ้นลงไปทำไมนะฮะเพราะคนไทยนิสัยก็คือติดหุ้นและไม่ขายอยู่แล้วนะฮะ
อืมอืม ครับ
ไม่ขายไม่ขาดทุนนะเขาติดกันทั้งประเทศเพราะฉะนั้นหุ้นมันก็จะสลับตัวเล่นสลับตัวไปสลับตัวมาอยู่แบบนี้โดยที่
อ่าอ่า อ่า แต่มันไม่มีกำลัง
ยังไม่ดีอนาคตคือมันไม่มีเงินเข้าไม่มีเงินเข้า
อ่างั้น
ส่วนกองทุนรวมเนี่ยนะก็ต้องระวังนะว่ากองทุนจะขาย
งั้น อืม
ส่วนของ LTF ที่ครบกำหนดนะฮะ
ซึ่งก็มีโอกาส
ซึ่งก็มีโอกาส เพราะว่าถ้ามีโอกาสก็คือว่าต้นทุนอาจจะอยู่ที่สูงนะฮะต้นทุนอาจจะอยู่แถว1,700ก็ยังเขาไม่ได้เขาบอกว่าต้องถือให้ครบ
อืม
แต่เขาไม่ได้บอกว่าครบแล้วต้องขายเลยนะฮะ
ครับ อืม
แต่คนที่เขามีความจำเป็นต้องใช้เงินจริง ๆ พี่ยังแนะนำให้อยู่ที่ NASDAQ อยู่นะครับ ในหุ้นหลาย
อืม
ๆ ตัวโดยเฉพาะ Semiconductor นะฮะ
อืม
นะครับไอ้หุ้นตัวใหญ่ ๆ เนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเป็น Meta นะฮะที่จะมาเพราะ ไอ้บิตคอยนี่แหละ
ที่ NASDAQ ที่
นะ
NASDAQ
NASDAQ นะฮะแต่ถ้าเราลงทุนใน
อืม
NASDAQ ผ่านตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยก็จะมี DIX นะครับ ซึ่งตัวหนึ่งก็ทำ all time high ไปแล้ว
อืม
ก็คือ NVIDIA นะฮะ
อืม
NVIDIA นะครับ ก็ยังสามารถเข้าไปลงทุนได้อยู่นะฮะหรือไปเก็งกำไรอะไรก็ว่าไปนะฮะหรือ
อืม
Microsoft Google พวกเนี้ย ก็ยังได้อยู่ นะครับ หรือจะเก็งกำไรใน
ก็คือไป เล่นใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่ลิงก์กับทาง NASDAQ เลยว่างั้นเถอะ
เป็น DR เป็น DR เลย พี่แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงตลาดหุ้นไทยไปก่อนในช่วงนี้จนกว่าจะเห็นเงินเข้ามาอย่างจริงจังนะฮะ
เป็น DR อ่าอ่า
เราสามารถไปเล่นใน DR ก่อนได้ หรือว่าถ้าใครไม่ได้กังวลเรื่องของกำไรแล้วต้องเสียภาษี อันนี้ก็เปิดพอร์ตเทรดต่างประเทศได้เลยนะครับ อันนี้ตราสารแรก
โอ้อันนั้นเรื่องใหญ่พี่นิพนธ์เรื่องเสียภาษีนี่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
ห รือก็ไปฝึกที่จะเล่น future นะฮะก็คือของทองคำหรือค่าเงินพวกนี้แต่
เออ
future ทองคำเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นแล้วเป็นไปตามมาตรฐานของเทคนิคนะฮะ
อืม
ถ้าต้องไปศึกษานะครับ ส่วนตราสารที่แนะนำให้แบ่งเงินไปสัก
ครับ
10%แล้วก็ไปซื้อแบบหวยเลยนะครับ พี่แนะนำเป็น Ethereum หรือ
อืม
Bitcoin
เออโหเมื่อวานนี้นะ
นะครับหรือ Solana หรือ AVAX อะไรก็ได้นะฮะ
เมื่อวานนี้ถ้าไม่ใช่บิตคอยนะตัวอื่นๆที่พี่กล่าวมานี้ผมว่าเป็นประวัติศาสตร์ในการขึ้นวันเดียวที่เยอะมากนะอืม
ใช่ Bitcoin มีการประกาศเรื่องของการทำ ETF ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เมื่อคืนนี้
แต่ Bitcoin เป็นตัวที่ไม่ได้ขึ้นแรง ตัวที่ขึ้นแรงก็คือ
ใช่ใช่
Ethereum
พวกตัวอื่นๆเนี่ยขึ้นแรงหมดเลย
ขึ้นแรงหมดเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยลุ้นว่าจะมี ETF ทุกตัวพี่คิดว่าพระเอกรอบนี้น่าจะเป็น
โอ้โห
Ethereum และพรรคพวก ทั้ง Ethereum Killer
ทำไมคิดอย่างนั้นถามนอกเรื่องหน่อย
อย่างนี้ถ้าคุณเข้าใจจริงๆเนี่ยว่าระบบของคริปโตเนี่ยนะครับ
ทำไมคิดเป็นอีทีเรียม
คือเหรียญที่เป็นเหรียญที่เป็นไล่ตั้งแต่
อืม
Ethereum ลงมาเนี่ยนะครับเหรียญพวกนี้
อืม
เป็นเหรียญเหมือนประกอบธุรกิจนะ
อืม
เหมือนทำธุรกิจนะ
อืม
นะครับได้เงินปันผลทุกครั้งที่มีการปิดบล็อกนะ
อืม
ครับแต่บิตคอยเนี่ยมันเหมือนเป็นต้นแบบของการที่คิดระบบบล็อกเชนขึ้นมา แต่บิตคอยเนี่ยไม่ได้
อืม บิตคอยคล้ายๆเงินมากกว่าบิตคอยคล้ายๆเงินมากกว่า
เขาคือรูปแบบเขาสร้างมาว่าให้บิตคอยเป็นเงินของสกุลที่อยู่เป็นตัวเขาถือว่าเป็นเงินตราแล้วกันของพวกที่เป็น
อืม อืม
แต่พอมันเกิดผิดกฎหมายขึ้นมาใช่ไหมฮะ
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นบิตคอยมันก็กลายเป็นเหรียญหนึ่งเหรียญที่สร้างระบบขึ้นมาแล้วกัน สร้างระบบของบล็อกเชนขึ้นมา
อืม
แต่ตัวมันเองอ่ะวันเนี้ย ตอนแรกเนี่ยมันใช้สำหรับการโอนเงินข้ามประเทศที่ไม่เสียค่าโอนใช่ไหม แต่พอวันเนี้ยบิตคอยมันเหมือนกับมันไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับ แต่มันเป็นตัวที่ เหมือนกับสะสมเงินไว้อะคือมันมีเสถียรภาพใช่ไหมครับ จะไปซื้อเหรียญอื่นก็ค่อยขายบิตคอยน์ไปซื้อเหรียญอื่นนะครับเพราะในระบบคริปโตเนี่ย
ครับ
มันสามารถใช้ซื้อสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยกันได้นะฮะ
อืม
แต่มันไม่สามารถมาซื้อของแบบเงิน fiat ได้แค่นั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นการสร้างรูปแบบเขามาพี่คิดว่าเนี่ยอเมริกาเป็นคนสร้างแหละที่จะมารองรับธุรกิจพวก ที่จะเกิดดิจิทัลในอนาคตนะฮะ เพราะนั้นมันก็จะมีความสำคัญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกหน่อยนะครับคุณเดชพิทยาเราอาจต้องเทรดหุ้นปตทนะครับเป็น
ครับ
tokenize นะ
อืม
เข้าใจไหมฮะ
ครับ
เทรดเป็น tokenize อ่ะ คือเอาหุ้นปตทไปตั้งไว้แล้วเทรดแบบผ่านระบบบล็อกเชนเลย
อืม
อันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นในตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ
อ๋อ